อย่างที่ผมบอกว่าคลิปหลุดมันเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ให้เราได้เห็นให้คนได้รู้ ถ้าคนไม่รู้คลิปคลิปไม่หลุด คนก็ไม่รู้คนก็ไม่เห็น คนก็ไม่ตาสว่าง ก่อนหน้านี้เห็นไหมครับ ตอนคลิปยังไม่หลุด ไอ้อุ้งอิงนายกรัฐมนตรีเนี่ยยังไปคุยกับแม่ทัพเลย เรื่องการเปิดปิดชายแดน ทั้งทั้งที่เขาปิดก่อนนะครับกัมพูชา แต่นายกแพทองธารบอกว่าแม่ทัพดูสิในหน้างานไปเปิดปิดให้พร้อมกับเขาไหมเราปิดแปดโมงถึงสามโมงเย็นกัมพูชามาปิดเก้าโมงถึงสี่โมงเย็นเห็นไหมครับเขาปิดหลังเรา แต่นายกรัฐมนตรีของไทยก่อนคลิปยังไม่หลุดไปสั่งทหาร บอกไปช่วยปรับให้เหมือนกับของเขาดิช่วยโห่ดังๆหน่อยดิครับพี่น้องครับนี่ขนาดคนเป็นหมื่นนะโห่เหมือนกับคนเป็นแสนเลย เห็นไหมพี่น้องที่เคารพพอคลิปหลุดเป็นไงครับทำตัวไม่รู้ร้อนรู้หนาว แล้วถ้าคลิปไม่หลุดไม่รู้จะเสียอะไรให้กับกัมพูชาไปมากไปกว่านี้ เห็นไหมครับ และพอคลิปหลุดปั๊บทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้ขอโทษขอโพยพี่น้องประชาชน เสียใจเสียดายเสียใจไม่ทำประเทศให้เสียหาย ประเทศไม่ได้เสียหายตัวเองไม่ได้อะไร แต่สิ่งที่เสียหายพี่น้องครับเกียรติภูมิของประเทศ เกียรติภูมิของชาติ เกียรติภูมิของประชาชนคนไทย ที่มีนายกเลวทรามบัดซบแบบนี้ครับพี่น้องครับนี่เห็นไหมครับก่อนคลิปหลุดเป็นชั้นนั้นแล้วพอคลิปหลุดไปสทรทักษิณชินวัตรที่ผมเรียกว่าคนหน้าเหลี่ยม ไม่รู้หายไปไหนเพิ่งมาออกรายการเมื่อไม่กี่วันมาเนี่ยพยายามจะช่วยลูกบอกว่าที่คลิปหลุดเนี่ยวันนั้นเขาก็บอกคุณพ่อเหมือนกันในขณะที่เขาเป็นพ่อบอกว่าจะคุยกับทางฝั่งกัมพูชา และวันนั้นก็มีกระทรวงการต่างประเทศรัฐมนตรีว่าการไปกลาโหมไปเลขานายกไป แล้วก็ไปคุยกันที่โรงแรมโรสวูดพี่น้องดูนะครับแต่เวลาเราดูคลิปเสียงอะความจริงพี่น้องครับความจริงก็คือความจริง ใครคุยกับใครใครโทรหาใคร ใครออดอ้อนเขาใครจะให้ทรัพย์สมบัติของเราให้ใคร มันรู้กันหมด มึงไม่ต้องมาเสือกกับคนไทยทั้งประเทศ แต่เขาพยายามบอกครับว่านี่นัดแน่ไปกันแบบนั้น แต่พี่น้องดูเนี่ยปล่อยให้เขาพูดไปสิ่งที่ทักษิณพูดคือคำโกหกทั้งสิ้นพี่น้องครับวันนั้นเราดูกันได้ถ้ามันไปกันจริง ๆนะครับ แล้วก็สุดท้ายกลับกันก่อน บอกว่าฝั่งกัมพูชาสมเด็จฮุนเซนเขานอนหลับอยู่ ผมก็ไม่รู้ว่าหลับจริงหรือไม่หลับจริงแต่ผมไม่เชื่อทักษิณพูดครับเขาบอกว่าฮุนเซนไปแล้วก็ไม่โทรมา แล้วก็สรุปว่าสุดท้ายพอทางนี้เขากลับกันหมดเหลือแต่อุ้งอิงคนหนึ่งแล้วบองหวดไปอยู่ไหนอะอยู่กับอุ้งอิงในห้องหรือยังไง ที่คนเป็นล่ามอยู่กันสองคนเห็นไหมครับแล้วทำไมเขาอยู่ด้วยกันได้ นี่คือคำโกหกคำโตแล้วบอกว่าโทรมาเข้ามือถือมีบองหวดอยู่ด้วยสรุปว่าคุณบองหวดเนี่ยก็อยู่กับอุ้งอิงตลอดเวลาหรือยังไงวะไม่แยกกันไปไหนเลยเหรอแต่คนอื่นไปหมดแล้วสิ่งสำคัญพี่น้อง ถ้าสมมุติว่ารัฐมนตรีกลาโหมอยู่ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศอยู่ เลขานายกรัฐมนตรีอยู่ แสดงว่าพวกนี้สมคบคิดขายชาติกันใช่ไหมพี่น้องครับ